ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Channel Bus คุง Channel วันนี้นะครับผมจะมาสอนลง LEGO World เวอร์ชันอัปเดตนะครับผม ก็คือมีน้องคนหนึ่งเขาโหลด เออเขาคอมเมนต์มาบอกว่า พี่ครับพี่ครับ ทำไมในเวอร์ชันนั้นมันไม่มีมังกร ได้ครับผม มันไม่ยาก คืออันนี้ที่ไม่ อันนี้ถุย อันนี้ทำไมช็อปถุย <laughs> ไม่ช็อป อันนี้ทำไมช็อตนะครับผมก็ต้องขอตัว ขอถุย ขอโทษกันด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับผมเวอร์ชันอัปเดต เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับเกม Overwatch นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่น ขอรอตอนประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับ Overwatch นะ หรือ Hero of the Storm อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวจะแคสได้ดูนะครับผมนี่ครับเป็นเวอร์ชันอ่าล่าสุดเลยของ LEGO World นะครับผม อันนี้เป็นของตัวเกมนี่เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมเป็นของ สี่ร้อย กว่าเมกนะครับผมแต่ผมจะไม่ขอเข้าให้ดูนะครับผมเพราะว่าการ์ดจอตอนนี้คือแบบคืออันเก่าอ่ะการ์ดจอแรงๆมันพังไงครับผมคือมันมีน้ำไปเปียกแล้วคือผมเปิดเครื่องไปแล้วการ์ดจอมันช็อตมันเลยพังนะครับผมก็ซื้อเลยซื้อการ์ดจอตัวเอาที่ใช้เล่น Minecraft ได้ก่อนมานะครับผมโอเคจะคือก็กด I am not a robot นะครับผมฉันไม่ใช่ robot นะครับผมโอเครอพอถูกแล้วใช่ไหมครับรอสามวิครับผมโอเคผมขอตรงนี้มาผมอัดได้ไม่เกินสามนาทีนะผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อ Bandicam สำหรับ Bandicam นะครับผมถ้าใครอยากได้แบบฟรีดาวน์โหลดอ่ะกดคีปไปเลยหรือกดเก็บไว้นะผมสำหรับคนอื่นโอเคนะผมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเมกเดี๋ยวตัดมาตอนที่เอ่อไม่ใช่สีเดี๋ยวรอมันเสร็จเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับผมโอเคตัดโอเคนะครับก็กลับมาเจอกันต่อแล้วนะครับผมเมื่อกี้ไฟล์มัน fail ไปก็เลยทำไม่ได้ก็เลยต้องไปโหลดมาใหม่โอ้นานเลยอันนี้อะไรอะไรเนี่ยโอ้โอเคนะครับผมกดเอ่อคลิกขวาที่เอ่อไฟล์ zip ของ LEGO World เวอร์ชันอัปเดตนะครับผมกด Extract here รอสักครู่ครับผมอ่ารอมาแตกไฟล์นะครับผมโอเคน่ะเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นมาทำไมโอเค คือเดี๋ยวตัดคลิปตอนมาเสร็จนะครับโอเคตัด โอเค พอมาเสร็จแล้วนะครับผมให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปที่นี่เลยไฟล์ LEGO World อ่าทีนี้คุณก็สามารถเล่นได้แล้ว เดี๋ยวจะเอามาเล่นใน part หน้านะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้เดี๋ยว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าจะมาเล่นให้ดูนะครับผมถุย part หน้า คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาต่อกัน part โอ๊ย part ที่สองของ LEGO World นะครับผมตอนนั้นผมเล่นยังไม่จบเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์ถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งทุยสิบห้าสิบไลค์พอนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม yeah.